ทำไรล่ะลูกลิง
ฮะ
ฮะ
ตัดต้นไม้เลย
ลงมาได้แล้วมึง
ฮะ
เป็นชั่วโมงแล้ว มึงขึ้นไปกินนกหรือวะ
อีเส้นเลย เข้ามาเลยนะ เข้ามาเลยนะ เข้ามาแล้วกูถึงไงนี่เข้ามา
เดี๋ยว
เข้ามานะ
มันขึ้นไปห้าไข่นกกิน
เข้ามาเลยเร็ว เข้ามาที่ซุ่มอ่ะ
กาว ลุงตายเลยลุงสูงเร็วลุง ดูดิ
วันหยุดวันนี้วันหยุดเราก็ต้อง ตัดต้นไม้ดิ
ไอเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นคนที่ชอบตีสูง ชอบของสูง
ไม่เราเป็นคนหัวสูง เราบอกไว้แล้ว ซึ่งเรียนไม่สูงแต่เป็นคนหัวสูงอ่ะ
หน้าพักเทิกเลยวันนั้น
เข้ามาตั้ง
เฮ้ย ลงได้แล้วมึง เดี๋ยวปัดลงขี้แตกเลยนะ
ฮะ
ชอบจริงอะถ้าต้นไม้เนี่ย นี่ไงทำอย่างอื่นที่บนแก่ตายเนี่ย นี่กินถมกันวะนี่
ฮะ
สู้แดดจริง
อุ้ยปลอกต้นถมอยู่นี่ เขียวร้อย
แต่เขียวลอยทำมันเคยกินนั่น นี่นะ
เอาย
เนี่ย
ังไม่ว่างแล้วมาจับไอ้นี่
นี่นะ
พอแล้ว
เนี่ยดูนี่หน้าตาคนกินถมเนี่ยสู้แดดเนี่ยนะ สู้แดดเด็ด
พอแล้ว
ตากแดดต้องมีแรงนะ โอ้โห ข้าสั้นมาเลยเนาะ นี่ติดลงนี่อยากถมเนี่ย <laughs> ขาสองขาสั้นมาเลย
เอาน้ำทมไว้เอาน้ำทมแก้วดิ พอ
อะไรพอ
น้ำทม
เมื่อกี้ขึ้นไปอยู่บนต้นไม้นะครับ ตอนนี้เขาไปอยู่ไหนแล้ว โอ้โหมาอยู่ในกรงหมาครับผม มีแม่บ้านทำไมไม่ใช้ละเนี่ย ฮะ คนเมาท่อมจะเป็นอย่างนี้นะ เอามีแม่บ้านทำไมไม่ใช้
สงสารเขา
เอารอ
เห็นดูมันนอนตะ
เอา
อย่าไปจ่ายมากเร่งเดี๋ยวมันออกเสียลาว อย่าไปจ่ายเพื่อนก็ไอ้แล้วที่ทำได้ก็ทำเองไม่ต้องไปจ่ายแม่บ้านหรอก
ตุ้งเดียวกันเลยนะ จ่ายมากไม่ได้นะ
ฮะ
แม่บ้านหักเงินเดือนเจ้านายนะ อย่าจ่ายนะ
นี่เดี๋ยวนะเมื่อวันไม่ทำได้เนี่ยก็จองห้าถ่ายรูปถ่ายคลิปเลยนะ
ใช่เลย อยู่ๆเดี๋ยวให้บนต้นไม้มั้งอยู่ๆมาอยู่กงมามั้ง กระยันบ้าตัวนี้
วันนี้วันหยุดของเรา
อันนั้นน่ะ
เอาจริงนะหลายคนถามว่า ทำไมแบบทำเองต้นไม้ก็ตัดเองทำไมทำทุกอย่างเอง จริงๆขอวันหนึ่งอะเดือนหนึ่งอะขอวันหนึ่งที่แบบเป็นวันของเรา
วันของเราเดี๋ยว
ที่ไม่ต้องดูลูกที่ไม่ต้องทำขายของที่ไม่ต้องอะไรเลยเนี่ยคือวันหนึ่งขอไม่อาบน้ำหนึ่งวัน
โอ้โหน้ำอาบน้ำไม่อาบด้วย
ไม่ต้องอาบขอหนึ่งวันไปตัดต้นไม้ถูนู่นถูนี่ที่อยากถูอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้เขาเรียกสกปรกนะ
มันคือ ไม่ใช่สกปรกมันคือวันที่เรามีความสุข
อ๋อมีความสุข
ความสุขของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันความสุขของหนูคือ ทำความสะอาดบ้านที่มุมที่เรารักแล้วก็ตัดต้นไม้คือชีวิตเลยขอวันหนึ่งไม่ขายของวันนี้ไม่ต้องขายไม่ต้องซื้ออะไรนะไม่ต้องซื้อเพราะว่าน้ำยังไม่อาบ
แต่ เฮ้ยไม่ ให้เขาซื้อ
ไม่ต้อง
เรามีความสุขของเรา
ไม่ต้องวันนี้ไม่ขายวันนี้ขอวันหนึ่ง
ไม่แต่วันนี้มีความสุขกันทุกคนนะ
ทำไมอ่ะ
วันนี้วันศุกร์
เฮ้ย
เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ
<laughs> ไปไกลๆทำความสะอาด
โอเค